ฝันเห็นสวรรค์ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ฝันว่าได้ขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำนายฝันว่า จะเป็นนิมิตอันดีแก่ตนเองจะได้เลื่อนตำแหน่งหรือยศ ถ้าเป็นพ่อค้าจะได้รับชื่อเสียงและผลกำไรงาม ฝันเห็นสวรรค์วิมานทำนายฝันว่าธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จ คิดทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จไปหมด ฝันเห็นเทพบุตรเทพธิดาหรือเทวดานางฟ้าลอยอยู่บนสวรรค์ ทำนายฝันว่าจะเกิดสิริมงคลแก่ตนเอง ความรักคุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน ความรักของคุณสดใสเป็นสีชมพูเลย แต่ก็อย่าให้เกิดปัญหารถไฟหลายๆขบวนมาชนกัน เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัวคุณจะได้พบรักกับคนต่างวัย การงานช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์อุ้มชู ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคหรือได้รับสิ่งที่ดีๆนอกเหนือความคาดหมาย การเงินจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้มาร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มมากขึ้นแต่ให้ระวังเรื่องการแบ่งปัน ผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวหยิบจับทำอะไรก็งอกเงยเป็นดอกผล
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ